เปิดลูกเต็มมุมมา แล้วดักลาดมงเขียวมาได้บอลอยู่ที่กฤษดากร เกือบสั้นไป ได้โยนเข้ามาอีกทีนึงถึงไหมแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของทีมเยือนขอนแก่นนะครับแล้วนะครับ เพื่อน สมประสงค์โยนเข้ามายังดักไว้ได้โดยฟอลเชส จะเก็บบอลได้ไหมพรหมินเล่นได้คืนกลับมาให้สมประสงค์มองแล้วซัดด้วยขวาเป็นเซฟของบุญยเกียรติ ได้ส่องอีกแล้วครับขอนแก่น FC เอาหลบสวยนะครับ มาให้สมประสงค์มองขวาเติมหนึ่งคนตรงกลางมีธีรพัฒน์ ออกไปทางขวา รัตพลนะครับมาให้สมประสงค์ได้เปิดด้วย โฉมไม่ถึงสำหรับธีรพัฒน์นะครับ ครับ แล้วไปเริ่มกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับ เปิดมาไม่ดีครับนฤทธิ์บอลอยู่ที่คณิน เข้ากลางมาให้สารัตแล้วอาแล้วครับ ออกมาทางขวาสุดสิริชัยได้ซัดบอลยังไปติดยูกิโนฮะระ จะสวนแล้วพงพัฒน์ให้มาไม่ถึงสมประสงค์ ยังเคลียร์บอลออกมาได้อาแล้วครับยังเป็นเกมบุกของเจ้าบ้านชวันวัฒน์เล่นสั้นๆกับซาไก ให้ชวันวัฒน์มาทางขวาริมเส้นโยนมาลึกไป เป็นนฤทธิ์นะครับที่ยัง คว้าไปเองแล้วจะเป็นเกมสวนกลับของเจ้าบ้านนะครับขอนแก่นเนี่ยมี3คนนะครับในแดนของตัวเองจะทำได้ไหมราชนาวีบอลอยู่ที่ดักลาส แล้วออกไปทางซ้ายให้สิทธิชัยมองเปิดเข้ามาดักลาสไม่ถึงครับโอ้โห นะครับต้องมาดูว่าจะเจาะช่องไหนครับ แม่นไหมชวันวัฒน์เก็บได้ได้ดวลกับพงพัฒน์ชวันวัฒน์ ยังรอเพื่อนเติมขึ้นมาช่วยมีสิริชัยมาซ้อนสิริชัยพาบอลขึ้นมาแล้วได้ส่องเลยแต่บอลเนี่ยออกไปไกลเลยนะครับเป็นเกมบุกของเจ้าบ้านบ้าง สิริชัยวรุเชษฐ์ ออกบอลไปให้คณิน เล่นสั้นๆกับวิสรุตได้สวยเติมขึ้นมาทางซ้ายวิสรุตโยนมาถึงไหมดักลาดอย่าง ดูหนหนยุกิไปหน่อยนะครับสมประสงค์ได้ดวลกับวิสรุตหนีมาได้สมประสงค์เล่นจังหวะนี้กับ แล้ว ถึงอยู่ไม่เจอบอลนะครับสำหรับบุญเกียรติ ได้โยนกดดันขึ้นมาใหม่จะให้ธีรพัฒน์แต่ว่า ฟาวไปแล้วครับเถิดอาจภักดีเป่านกหวีดนะครับ เป็นชวันวัฒน์ปั่นด้วยขวาบอลเนี่ยไปทางเสาสองแล้วก็เฉียดเสาออกไปนะครับวัดดักลาดเข้ามาในกรอบเขตโทษสิริชัยภูมิพัฒน์สิริชัยวรุเชษฐ์เบิ้ลเร็วให้ปภวิทย์มองปภวิทย์ตากเข้ามาดักลาได้โขกแต่ว่าบอลยังโดนไม่เต็ม แล้วมีกระแทกกันนะบุรุเชษกับทางด้านของอนุพันธ์พาบอลขึ้นมา อนุพันธ์ดวลกับสิริชัยแล้วเนียนนิติกรนะครับเอาแล้วสกัดบอลไม่ขาดอนุพันธ์ยังได้บอลอยู่เปิดด้วยซ้ายเข้ามาจะให้สมประสงค์ ได้ไหมแล้วได้ยิงจังหวะเดียวเลยโดยศิวกรแสงวง สิริชัยมองแล้วตักขึ้นไปดักหลายังไกลไปอยู่ ขอนแก่นจะสวนได้ไหมวิสรุตนี่เทสมาแล้วยังถึงบอลก่อนทางด้านของนวมินทร์ครับวิสรุต ตักมาดักหลาได้โขงแต่บอลยังไม่ตรงกรอบ เล่นไม่เข้าใจกับดักลาคาโดโซ่นะครับ อันนี้ดักลาก็ดูเหมือนจะเงียบๆไปหน่อยเนี่ย ปภวิทย์เก็บบอลได้แล้วยิงเลยโอ้โห จะรับหน้าที่เตะมุม สิทธิชัยเปิดลูกเตะมุมเข้ามา ขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ว่าบอลเนี่ยมันไปเข้าหน้าต่างนะครับโอ้โห เวลายังเหลือนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับสิริชัยภูมิพัฒน์กับเบิ้ลจังหวะเดียวก็ไม่ผ่าน พีรพัฒน์แล้วขอนแก่นจะสวนขึ้นมาทางขวาโล่งเลยสมประสงค์ศิวกรให้มาสมประสงค์อะไรครับ ขอนแก่นมาทางขวาสมประสงค์มองแล้วกดเลย สิริชัยมองยังไม่ให้เล่นกับสิริชัยหลอกหนึ่งจังหวะสิริชัยเข้ากลางมาให้สัชยาซาไกมองแล้วจะกดไหมยังไม่กดยัดเข้ามา นี่ก่อนเป็นวรุเชษฐ์หลุดเข้ามาสิริชัยมาสุบุงอได้อีกทีไหมยังไม่ได้แล้วผู้สินให้ฟาวเลยโอ้โห จะพัดไป สกัดใส่ทางด้านของทัศยาซาไก่ ยังคงเปิดเกมบุกต่อเนื่องครับเจ้าบ้าน คาโดโซมาถึงไหมยังถึงวิสรุตตักด้วยซ้ายมาบอลก็ไม่แม่น ผู้สินประเสริฐอาจพักดีเป่านกหวีดให้เริ่มเล่นชวัฒน์วัดเปิดย่อยๆขึ้นมามีอะไรไหมตั้งบอลเนี่ยเกือบนะครับ ทุ่มเข้ามา โรดิโก้ฟอร์เชส ศิริชัยมาสมุงอสขวาสุดนี่เติมไปแล้วครับ ชวันวัฒน์เข้ากลางมาสวยๆศิริชัยภูมิพัฒน์ไม่ถึง ถึงไหมยังไม่ถึงอีก ทิติยังเก็บบอลไว้ได้แล้วจะได้แล้วครับดักลาสคาโดโซ่นะครับจะรับหน้าที่สังหารฟรีคิก ลูกนี้นะครับผู้สินเสิร์ชอัดพอดีเป่านกหวีดดักลาสคาโดโซ่ ตัดสินใจจะเปิดหรือยิงก็ยังไปติดบล็อกใช่มาสมัวตั้งให้ศิริชัยภูมิพัฒน์ยิงด้วยซ้าย บอลยังไม่ผ่านทาง ยศลัน หัวตมเดียวมาได้ส่วนไหมขอนแก่นสมประสงค์ไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ ดวลกับปภวิทย์สมประสงค์มอง สมประสงค์แล้วผ่านมาได้ ปั่นด้วยซ้ายบอลยังไม่ตรงกรอบยังไม่แม่นเหมือนกันสุไฮมีจะไปเองพลิกสวยสุไฮมีเป็นสมประสงค์ เอามาดักลาสคาโดโซโดนลุมดักลาส ยังเกี่ยวมาได้แล้วเปิดเปลี่ยนแกนเร็วเลยศรีชัยภูมิพัฒน์เก็บได้สวยศรีชัยดวลศรีชัยดวลกับอนุพันธ์แล้วยิงด้วยซ้ายได้ลุ้นจังหวะนี้บอลยังไปเข้ามือ เอาละครับราชนาวีจะได้เปิดเกมบุกในช่วงท้ายเกมนะครับศรีชัยมาที่สุไฮมี สุไฮมีจะไปได้ไหมสุไฮมี เปิดเรียนเข้ามาสิริชัยภูมิพัฒน์ยิงแล้วได้ไหมยังไม่ได้โอ้โห ผู้สินว่าไง แต่เปิดเกมขึ้นมาโดยนฤทธิ์มงคืนกลับมาให้บุญยเกียรติ แล้วไปเข้าหนักเลยนะครับทางด้านของพิทักษ์พาพิลมนะครับ ตีของเรานะครับ ยังได้บุกอีกชุดหนึ่งครับราชนาวีบอลเลยมาไม่ถึงครับโอ้ยสิริชัย เป็นนัก